ครับ ก็จะเป็นการทวนเนื้อหาที่เรียนไปแล้วนะครับ ของบทที่ สี่ นะครับ อนุพันธ์ย่อย ซึ่ง ในหัวข้อนี้เนี่ยเราจะพูดถึงอนุพันธ์ของฟังก์ชันหลายตัวแปรนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจะต้องมารู้จักก่อนว่าฟังก์ชันหลายตัวแปรคืออะไร ทีนี้นะครับ เราก็ทวนของเก่าก่อนก็คือเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันตัวแปรเดียวนะครับ ฟังก์ชันหนึ่งตัวแปร ฟังก์ชันคืออะไรก็ คือเหมือนให้นึกว่าเป็นเครื่องจักรนะครับที่รับ Input เข้ามา แล้วก็แล้วก็ส่ง Output ออกมานะครับ Input ก็คือตัวแปรต้น Output คือตัวแปรตามนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็จะเห็นว่า มีตัวอย่าง สอง ตัวอย่างเนี่ยนะครับที่ต่างกันที่อันนี้ส่งศูนย์เข้ามาได้ หนึ่ง ส่งศูนย์เข้ามาได้ หนึ่ง ส่งหนึ่งเข้ามาได้ สอง แต่อันนี้ส่งหนึ่งเข้ามาได้ สอง เหมือนกัน แต่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เนี่ย การที่จะเป็นฟังก์ชันได้นะครับก็คือว่า Input หนึ่ง ตัวจะส่งออกไปที่ Output ตัวเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์ ส่งออกไปที่ หนึ่ง นะครับ แต่ถ้า ศูนย์ ส่งออกไปแล้วได้หลายค่าอย่างนั้นไม่ใช่ฟังก์ชัน ในทางตรงกันข้ามนะครับ ตัว Output จะซ้ำกันบ้างไม่เป็นไร อย่างเช่นในที่นี้ หนึ่ง กับลบหนึ่งนะครับ ส่งมาที่ สอง เหมือนกัน อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เอ่อ เมื่อเราศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชันตัวแปรเดี่ยวเนี่ย เราก็สนใจเกี่ยวกับ โดเมน range นะครับ แล้วก็กราฟของมัน นะครับ โดเมนก็คือเซตของ Input ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ range คือเซต Output ที่เป็นไปได้ทั้งหมด แล้วก็กราฟจะเป็น เส้นโค้งนะครับใน สอง มิติ เพราะว่ามี ตัวแปรหนึ่งเป็นต้นนะครับ ตัวแปรอีกอันนึงเป็นตัวแปรตามก็เลยมี สอง มิติ ทีนี้พอเป็นฟังก์ชันหลายตัวแปรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สอง ตัวแปรในที่นี้เนี่ย ก็ยังเป็นเครื่องจักรอยู่นะครับ ที่ส่ง รับ Input คราวนี้รับมา สอง ค่า เพราะเป็น สอง ตัวแปร ถ้าเป็นฟังก์ชัน สาม ตัวแปรก็รับ Input สาม ค่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จะ สิบ ตัวแปรก็ได้ก็รับมา สิบ ตัว แต่ส่ง Output มาที่ตัวเดียวนะครับ แล้วความหมายของฟังก์ชันก็ยังเหมือนเดิมก็คือว่า Output หนึ่ง ชุดนะครับ คราวนี้ไม่ใช่ตัวเดียวแต่เป็น สอง ตัวเนี่ย คู่ คู่นี้คู่เดียวเนี่ย จะส่งออกมาหลายค่าไม่ได้ ส่งมาได้แค่ค่าเดียว ถึงจะเรียกว่าฟังก์ชัน แต่จะซ้ำกันอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ความหมายโดเมน range ก็เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าโดเมนในที่นี้มี สอง ตัวแปรนะครับ เพราะฉะนั้น กราฟของโดเมนก็เลยเป็น สอง มิติ ก็คือบริเวณทั้งหมดในระนาบ x y ที่เป็นไปได้ที่เอามาแทนในนี้ได้นะครับ เอ่อ range ก็คือ ค่า output ที่เป็นไปได้ ซึ่งในที่นี้ใช้ z กราฟจะเป็นพื้นผิวใน สาม มิตินะครับ ถ้าเป็นกรณีฟังก์ชัน สอง ตัวแปร เพราะว่าเราต้องการ x กับ y ไป สอง ตัวละนะครับสำหรับตัวแปรต้น แล้วก็ อีกหนึ่งก็คือ z เป็นตัวแปรตามนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันหลายตัวแปรนะครับ ก็คือ การหาโดเมนนะครับมาฝึกหาเช่นในตัวอย่างนี้นะครับโดเมนก็คือค่า x y ที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่เอามาแทนในนี้ได้เอาเอามาใส่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ใน root นะครับ ต้องเป็นบวกอันนี้แหละคือการอธิบายโดเมน นะครับซึ่ง อสมการนี้พอเอามาวาดเป็นบริเวณก็ได้บริเวณที่อยู่ใน วงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ ทีนี้ถ้าให้หาค่านะครับ f ศูนย์ ศูนย์ ก็คือหมายถึงให้แทนค่า x เป็นศูนย์แทน y เป็นศูนย์นะครับเราก็แทนไปออกมาได้หนึ่ง f หนึ่ง ศูนย์ ก็คือให้แทน x เป็นหนึ่งแทน y เป็นศูนย์นะครับออกมาได้ คำตอบเป็นศูนย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ โดเมนก็คือ ในรูทต้องเป็นบวกแล้วก็ข้างล่างต้องไม่เป็นศูนย์นะครับมีสองเงื่อนไข เอาสองเงื่อนไขนี้มาวาดกราฟได้อย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ข้อนี้ให้หาโดเมนอย่างเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวอย่างนี้ทำไมเป็นกราฟรูปนี้เพราะว่าสิ่งที่อยู่ใน ln นะครับจะต้องเป็นบวกเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ใน ln ในที่นี้ก็คือ y กำลังสองลบ x ต้องจับมามากกว่าศูนย์เสร็จแล้ววาดกราฟออกมาได้กราฟนี้นะครับเสร็จแล้วให้แทนค่า f หนึ่งลบสองก็คือแทนค่า x เป็นหนึ่งแทน y เป็นลบสอง ออกมาได้เท่านี้นะครับได้ ln สาม แทนค่า x เป็นศูนย์ y เป็น root e นะครับออกมาได้ ln e ซึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องเรียนเกี่ยวกับฟังก์ชันหลายตัวแปรนะครับก็คือ ลิมิตและความต่อเนื่องนะครับก่อนที่จะไปถึงอนุพันธ์ ซึ่งออพอเป็นสองตัวแปรนะครับเราจะเราจะใช้ตัวอย่างสองตัวแปรเป็นหลัก นะครับ มันจะมีความยากเพิ่มขึ้นมา จากหนึ่งตัวแปรก็คือหนึ่งตัวแปรตัวแปรต้นมีแค่ x อันเดียวเพราะฉะนั้นสมมุติเราสนใจลิมิตที่ x เท่ากับ a เราก็ approach นะครับเข้าหาจุดนี้ได้ทางขวากับซ้ายเท่านั้นมีแค่สองทิศนะครับแต่พอเป็นสองตัวแปรนะครับสมมุติเราจุดใจสนใจลิมิตที่จุดนี้นะครับจุด เอ บี เราเข้าหาได้หลายทิศเลยนะครับคือรอบด้านเลยสามร้อยหกสิบองศา นอกจากนั้นไม่พอนะครับ เข้าหาเป็นเส้นตรงก็ได้เป็นเส้นโค้งก็ได้เป็นเส้นหยักๆก็ได้นะครับทำได้หลายแบบเพราะฉะนั้นลิมิตของฟังก์ชันสองตัวแปรเนี่ย ถ้าจะหาได้เนี่ยคือต้องทุกทิศทางทุกรูปแบบนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะยากเกินไปนะครับเพราะว่าวิธีหานะครับไอเดียของวิธีหาคล้ายๆกันก็คือว่าให้ลองแทนค่าดูก่อนนะครับแล้วก็นิยามของความต่อเนื่องก็เหมือนกันก็คือว่า ข้อหนึ่งให้เช็คว่าฟังก์ชันหาได้ไหมนะครับที่จุด เอ บี ข้อสองให้เช็คว่าลิมิตหาได้ไหมเสร็จแล้วข้อสามให้เช็คว่าเท่ากันไหมนะครับเพราะฉะนั้นอย่างในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะหาลิมิตที่ลบหนึ่งกับสองนะครับ x y x เข้าใกล้ลบหนึ่ง y เข้าใกล้สอง วิธีทำคือให้ลองแทนค่าดูก่อนนะครับ ถ้าแทนได้ก็คือตอบลิมิตเท่ากับอันนั้นเลย อย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยแทนได้ลบสองส่วนห้าก็คืออันนี้แหละคือลิมิตนะครับ ซึ่งบังเอิญเท่ากับค่าของฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าฟังก์ชันนี้นะครับ ต่อเนื่องที่จุดที่เราสนใจก็คือลบหนึ่ง สอง นี้มาดูตัวอย่างนะครับที่ลิมิตหาค่าไม่ได้บ้างนะครับ ตัวอย่างนี้เนี่ยนะครับ เราสนใจลิมิตที่ x y เข้าใกล้หนึ่ง หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นลองทำดูก่อนก็คือลองแทนค่า พอลองแทนค่า x กับ y เป็นหนึ่งเข้าไป ปรากฏว่าได้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แสดงว่าอันเนี้ยนะครับ ไม่ใช่ว่ายังหาไม่ได้นะครับ แสดงว่าอาจจะมีการจัดรูป ปรากฏว่าจัดรูปได้จริงนะครับ ก็คือเราแยกตัวส่วนออกมา แล้วมันมีการตัดทอนออกนะครับ ได้คำตอบเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ แต่ว่าอันนี้ถึงจะหาลิมิตได้ก็จริง แต่ไม่ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขตกตั้งแต่เงื่อนไขแรกก็คือว่าหาฟังก์ชันนี้หาค่าไม่ได้ที่หนึ่ง หนึ่งนะครับอ่าทีนี้มาดูอนุพันธ์ย่อยนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักสำหรับบทนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวแปรเดียวนะครับ diff f เทียบ x เราก็นิยามตามนี้นะครับ นิยามโดยใช้ลิมิตนะครับ พอเป็นสองตัวแปรคล้ายๆกันนะครับ ก็คืออ่าตรงนี้ขีดออกนะครับ จะมีแค่ลิมิตของอันนี้ คล้ายๆกับนิยามตรงนี้เพียงแต่ว่าแค่มีสองตัวแปรนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างอันนี้มีตัวแปร y เพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีสองตัวแปรเนี่ย จะเป็น delta x delta y พร้อมกันไม่ได้ ก็เลยต้องแยกทำนะครับ ก็คือเป็นอนุพันธ์เทียบ x ก็คือว่า fix ตัว y ไว้ แล้วลองดูว่าถ้าค่า x มันเปลี่ยนนิดนึงนะครับ จาก x เปลี่ยนไปเป็น x บวก delta x นะครับ เปลี่ยนไปแค่นิดเดียวเนี่ย อัตราส่วนการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นยังไงนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นตัว curl นะครับ ไม่ใช่ตัว d เพื่อให้รู้ว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันหลายตัวแปร เป็นการหาอนุพันธ์ย่อยนะครับ การที่เป็น curl curl f ส่วน curl x แสดงว่าเป็นการหาอนุพันธ์ f เทียบ x โดยที่มีตัวแปรอื่นๆที่มัน fix อยู่นะครับเอ่อทำนองเดียวกันถ้าเป็นตัวแปร y นะครับ อันนี้เป็นหาอนุพันธ์เทียบ y เพราะฉะนั้นตัวแปรอื่นๆก็ fix นะครับ อย่างเช่นในที่นี้คือ x ก็ fix นะครับ ค่า x ไม่เปลี่ยน แต่ค่า y เปลี่ยนจาก y เปลี่ยนไปเป็น y บวก delta y นะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนค่า y ไปนิดนึงทำให้ค่าฟังก์ชันนะครับ อัตราส่วนการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชัน ส่วนอัตราส่วนการเปลี่ยนแปลงของ y มันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราหาลิมิตออกมาเป็นอนุพันธ์นะครับ สิ่งที่ สิ่งที่เราควรจะรู้ไว้ตรงนี้สำคัญนะครับ ก็คือว่า คือจะทำตรงเวลาเราหาอนุพันธ์ทำตรงโดยใช้ลิมิตอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่าเรามีสูตรลัดที่เราเรียนมาแล้ว เพราะฉะนั้นใช้ใช้สูตรลัดได้เลย ยกเว้นโจทย์บอกว่าให้ใช้อนุพันธ์สูตรสูตรเต็มนะครับ ทีนี้เวลาใช้สูตรลัดก็คือถ้า diff เทียบ x ก็ให้ y เป็นค่าคงที่ คิดซะว่ามันเป็นค่าคงที่นะครับ ในทางตรงกันข้ามเหมือนกันนะครับ ถ้า diff เทียบ y ก็ให้ x เป็นค่าคงที่ ทีนี้สัญลักษณ์เนี่ย นอกจากใช้ตัว curl นะครับ คล้ายๆว่าแหวนเนี่ย ใช้ตัวห้อยก็ได้ ก็คือถ้า f ห้อย y แปลว่า diff เทียบ y ถ้าเราอยากจะแทนค่า x กับ y เป็น x เท่ากับ a y เท่ากับ b ก็แทนแบบนี้นะครับ ใช้การแทนค่าแบบนี้ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างก่อนนะครับ มาดูตัวอย่างการหานะครับ เช่น อย่างตรงเนี้ยนะครับ อนุพันธ์ของ ห้า เอ็กซ์ วาย เทียบ x นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมองว่าเหมือนกับ y นี่เป็นแค่ค่าคงที่นะครับ นึกถึงเวลาที่เรามีสมมุตินะครับ มี ห้า คูณ x สมมุติว่าคูณ สิบ นะครับ เสร็จแล้วเราเอามา diff เทียบ x คำตอบคืออะไร มันก็เป็นค่าคงที่คูณ x เฉยๆ เพราะฉะนั้นพอ diff เทียบ x ออกมาก็เหลือ ห้า กับ สิบ คูณกันอยู่นะครับ เหมือนอันนี้เป็น ห้าสิบ x diff เทียบ x ได้ ห้าสิบ พูดง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้มันเป็น ห้า เอ็กซ์ วาย นะครับ เหมือนกับ ห้า วาย นะครับ เป็นค่าคงที่คูณ x อยู่ เรามอง y เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นพอเรา diff นะครับ diff ห้า เอ็กซ์ วาย เทียบ x เราก็จะมองว่า y เป็นค่าคงที่นะครับ diff ห้า ห้า y คูณ x เทียบ x ได้เท่าไหร่ คำตอบก็คือได้ค่าคงที่นั้นๆนะครับ เหมือน diff ห้าสิบ คูณ x ได้ ห้าสิบ อันนี้ diff ห้า y คูณ x ก็ได้ ห้า y นะครับ เรามองว่าเป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบ ห้า y เอ่อ ต่อไปอันนี้นะครับ diff เจ็ด x กำลัง สอง y เทียบ x เพราะฉะนั้นมองว่า y เป็นค่าคงที่ มี เจ็ด กับ y คูณ x กำลังสองอยู่ diff x กำลังสองได้เท่าไหร่ ได้ สอง x เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น เจ็ด คูณ y คูณ สอง x นะครับ ได้ สิบสี่ เอ็กซ์ วาย หรือตรงนี้นะครับ diff ห้า x กำลัง สอง y นะครับ ก็จะได้ สิบ เอ็กซ์ วาย บวก ศูนย์ นะครับ ตรง สี่ วาย เนี่ยเป็นค่าคงที่พอ diff เทียบ x ก็เลยเหลือ ศูนย์ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบ สิบ เอ็กซ์ วาย ตัวอย่างต่อไปนะครับทำไม diff e กำลัง ห้า x กำลัง สอง y บวก สี่ เทียบ x จึงได้เท่านี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ทวนสูตรก่อน diff e กำลัง u เทียบ x นะครับ ก็ได้ e กำลัง u เหมือนเดิม แต่ว่าต้องคูณด้วย diff u เทียบ x ในที่นี้เนี่ยเป็นอนุพันธ์ย่อย แต่ก็ยังเป็นสูตรเดิมอยู่นะครับ แค่เปลี่ยนจากตัว d เป็นตัว curl นะครับ ยังยังใช้ได้อยู่ ทีนี้ในที่นี้ u ของเราคือ ห้า x กำลัง สอง y บวก สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าสูตรนี้ไปเลยว่า diff e กำลัง u ได้ e กำลัง u คูณกับ diff u นะครับ ทีนี้คำถามคือ diff ของ ห้า x กำลัง สอง y บวก สี่ เทียบ x ได้เท่าไหร่นะครับ คำตอบก็คือได้ สิบ xy บวก ศูนย์ นะครับ เพราะว่า diff ห้า x กำลัง สอง y ก็คืออันนี้เราเจอมาบ่อยละนะครับ ก็คือว่า ห้า กับ y เป็นค่าคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลามีค่าคงที่คูณอยู่กับตัวแปร เรา diff แค่ตัวแปรนะครับ แล้วก็ค่าคงที่นั้นยังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ย เราก็ diff x กำลังสองมันได้ สอง x นะครับ แต่ตัวแปรที่เราเก็บไว้ก็คือ ห้า กับ y ก็เอามาคูณนะครับ ได้เป็น สิบ xy ส่วน diff สี่ เทียบ x ได้ ศูนย์ นะครับ ก็เลยได้คำตอบออกมาแบบนี้ ทีนี้ทำไมตัวอย่างต่อไปนะครับ ได้ทำเท่านี้ เพราะว่าเราเขียนตรง root นี้นะครับ ให้อยู่ในรูปของกำลังหนึ่งส่วนสอง ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่สูตร diff u กำลัง n ธรรมดานะครับ diff อะไรก็ตามกำลังหนึ่งส่วนสองได้เท่าไหร่ก็ได้กำลังตกลงมาเป็นหนึ่งส่วนสองตรงนี้ เราก็เอาสิ่งเดิมนะครับ ยกกำลังหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งนะครับกำลังจะลดลงไปหนึ่งเสร็จแล้วต้องไม่ลืมที่จะคูณด้วย diff ไส้ในนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือกำลังลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยเราเขียนเป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่งส่วน root ห้า x กำลัง สอง y บวก สี่ ได้นะครับ เพราะกำลังลบหนึ่งส่วนสองก็คือส่วน root ส่วนตรงนี้นะครับ diff เราได้ ห้า y คูณกับ สอง x นะครับ ก็คือได้ สิบ xy นั่นแหละ เหมือนเหมือนที่ได้ตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่าเก็บ สอง ไว้ เพราะว่านี่มันตัดกันได้นะครับ สอง ข้างล่างข้างบน เพราะฉะนั้นก็เลยเหลือแค่ ห้า xy ข้างบนนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย root x root ห้า x กำลัง สอง y บวก สี่ นะครับ อ่า ตัวอย่างต่อไปนะครับ ก็ให้ z เป็นฟังก์ชันของ x y นะครับ ก็พอ diff z เทียบ x ก็อย่าลืมว่า y เป็นแค่ค่าคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างพจน์เนี้ยลบ สี่ xy นะครับ พอ diff เทียบ x ก็เหลือลบสี่นะครับ เพราะมันเหมือนกับมีลบสี่กับค่าคงที่อีกตัวหนึ่งคูณ x อยู่ พอ diff เทียบ x ก็เลยเหลือแค่ลบสี่กับ y นะครับ เหมือนกับว่าอย่างเช่นถ้าเรามี สอง x นะครับ เสร็จแล้วพอเรา diff เทียบ x เนี่ย มันจะเหลือสองเฉยๆนะครับ อันนี้มีลบสี่นะครับ ตรงพจน์นี้มีลบสี่กับ y คูณกับ x อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นพอเรา diff เทียบ x ก็เลยเหลือแค่ลบ สี่ y เฉยๆนะครับ พอ diff เทียบ x นะครับ ก็เหลือแค่ค่าคงที่เราเรามองว่า y เป็นค่าคงที่ก็เลยเหลือแค่ลบ สี่ y นะครับ ส่วนอันนี้ทำไมได้ศูนย์เพราะว่า y กำลังสองเหมือนเป็นค่าคงที่นะครับ เพราะตอนนี้เรา diff เทียบ x ก็เลย diff เทียบ x เราได้ศูนย์นะครับ ก็เลยได้คำตอบตรงนี้อ่าทีนี้ตัวอย่างต่อไปก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ออกมาได้เท่านี้นะครับ ก็ลองดูเฉลย ลองไปทำดูแล้วก็ลองมาเทียบกับเฉลยได้นะครับ ว่าได้เท่านี้นะครับอ่าทีนี้ตัวอย่างในหน้าต่อไปนะครับ ก็จะเริ่มมีเทคนิคอะไรต่างๆนะครับ อย่างเช่น อันนี้เป็นคูณกัน สองวงเล็บคูณกัน เพราะฉะนั้นเวลา diff ไม่ว่าจะเทียบ x เทียบ y ก็ใช้กฎผลคูณนะครับ อย่างอันนี้เป็นหน้า diff หลัง บวกหลัง diff หน้านะครับ หน้า diff หลัง บวกหลัง diff หน้านะครับ ตัวอย่างที่สองและสามนี่ก็เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างที่สองก็หน้า diff หลังนะครับ พอ diff ไซน์ได้ cos เราก็ต้อง diff ไส้ในด้วยนะครับ แล้วก็หลัง diff หน้า หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าเอ่อที่น่าสนใจคือตัวอย่างสามนะครับ ก็คือว่าเอ่อก่อนอื่นทวนสูตรก่อนนะครับ diff สองกำลัง u ได้สองกำลัง u เหมือนเดิม แต่คูณคูณด้วย ln สองนะครับ แล้วก็ diff ไส้ในก็คือ diff u ส่วน diff tan ได้ sec กำลังสองนะครับ แต่ว่าต้องไม่ลืมที่จะ diff ไส้ในด้วย เพราะฉะนั้นอย่างอันนี้ทำไมอันล่างยาวเชียนะครับ diff เทียบ x นะครับ มันจะดูสั้นกว่าเพราะอะไร เพราะว่าอันนี้เป็น diff สองกำลัง u เฉยๆนะครับ ก็ได้สองกำลัง u ln สอง แล้วก็ diff u เทียบ x นะครับ เพราะฉะนั้น u ในที่นี้คือ x กำลังสองบวก สอง y กำลังสองพอ diff เทียบ x ก็เหลือ สอง x เฉยๆ เสร็จแล้วพอมาพจน์นี้นะครับ ไม่ต้อง diff อะไรให้ยุ่งยาก เพราะว่า เหมือนกับ ตรงนี้เหมือนกับ y นี่เหมือนเป็นค่าคงที่ พอเรา diff เทียบ x เพราะฉะนั้นมันเหมือนมีค่าคงที่สมมุติมีสี่นะครับ แล้วก็แทน สาม x สมมุตินะครับ ถ้าเรา diff ตรงเนี้ยนะครับ เทียบ x อันนี้อันนี้ตัวแปรเดียวนะครับ ถ้า diff อันเนี้ยได้เท่าไหร่ สี่ มันคูณอยู่กับ tan เพราะฉะนั้นเวลา diff มันก็ยังอยู่นะครับ ส่วน diff tan ได้ sec กำลังสอง ตรงนี้ก็เป็น sec กำลังสองของ สาม x เสร็จเราต้องคูณไส้ในก็คือ diff ไส้ในก็คือคูณด้วยสามนะครับ แต่ในที่นี้ให้มองว่ามันไม่ใช่ สี่ มันเป็น y กำลังลบสามส่วนสอง แต่มันเป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นเวลา diff เรานะครับ ตรงเนี้ย diff เราก็ยังอยู่นะครับ diff เราก็ยังอยู่ เป็นค่าคงที่คูณอยู่ เหมือน สี่ ในเนี้ยที่ยังอยู่ แทน diff เราเป็น sec กำลังสอง x y นะครับ คือคือ diff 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 แทนได้ sec กำลังสองเราต้อง diff ไส้ในด้วย แต่ diff ไส้ในทำไมในที่นี้ได้ y ก็เหมือนตัวอย่างเนี้ยนะครับ diff ไส้ในได้ สาม เพราะว่ามันเป็นค่าคงที่ สาม คูณกับ x พอ diff เทียบ x ได้ สาม ส่วนอันนี้เป็นค่าคงที่ y นะครับ คูณกับ x พอ diff เทียบ x ก็เลยเหลือ y เฉยๆนะครับ มองว่าในที่นี้ y เป็นเลขสามนะครับ y ตรงเนี้ยแล้วก็มองว่าก้อนนี้เหมือนเป็นเลขสี่ แต่พอมา diff เทียบ y นะครับ ตรงพจน์หน้าคล้ายๆกันก็คือ diff สองกำลัง u ได้ สองกำลัง u ln สอง แล้วก็ diff u เทียบ y นะครับ แต่พอมาเป็นพจน์หลังเนี่ยจะต้องใช้ผลคูณนะครับ เพราะว่าข้างหน้าก็เป็นติด y ข้างหลังก็ติด y เพราะฉะนั้นจะเป็นหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับ ได้คำตอบออกมาเป็นตัวนี้อ่ะตัวอย่างต่อไปนะครับ คราวนี้ให้แทนค่าด้วยก็คือเอา f มา diff เทียบ x เทียบ y เสร็จแล้วให้แทนค่านะครับ x เป็นหนึ่ง y เป็นลบสอง เพราะฉะนั้นต้อง diff ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยแทนค่า อย่างเช่น อันนี้ diff เทียบ x ก่อนนะครับ diff x กำลังสองคูณค่าคงที่ y ก็เลยได้ สอง x คูณค่าคงที่ y บวก ห้า y กำลังสามซึ่งเรามองว่าเป็นค่าคงที่พอเรา diff เทียบ x ก็ได้ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นจัดรูปมาได้ สอง fy นะครับ ทีนี้ค่อยแทนค่านะครับ แทนเขาอันนี้คือ f diff ที่ f เทียบ x ของ x y ใดๆ แต่เขาให้แทนค่า x เป็นหนึ่ง y เป็นลบสอง เราก็ค่อยแทนออกมานะครับ ได้เป็นสองคูณหนึ่งคูณลบสองได้ลบสี่ทำนองเดียวกันนะครับ พอเอามา diff เทียบ y บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนเป็นค่าคงที่คูณอยู่กับ y เพราะฉะนั้นพอ diff เทียบ y ก็เลยเหลือแค่ค่าคงที่นั้นๆ ซึ่งในที่นี้คือ x กำลังสองแล้วก็ diff ห้า y กำลังสามได้ สิบห้า y กำลังสองเสร็จเราค่อยเอามาค่อยเอามาแทนค่านะครับ diff ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยแทนค่า อันนี้ได้ หกสิบเอ็ด นะครับตัวอย่างสุดท้ายนะครับอ่ะเดี๋ยวดูตรงการ diff ก่อนนะครับว่า เอ๊ะทำไม diff เทียบ x เหลือเท่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ให้ให้ยกตัวดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง สมมุตินะครับ เรามี x ส่วนสิบนะครับ ถามว่าถ้า diff x ส่วนสิบเทียบ x ได้เท่าไหร่ มันเหมือนกับมี หนึ่งส่วนสิบเป็นค่าคงที่คูณอยู่กับ x อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นพอเรา diff อันเนี้ยมันก็เลยเหลือแค่หนึ่งส่วนสิบนะครับทำนองเดียวกันอันเนี้ยเหมือนกับโจทย์เป็น x ส่วน สอง y บวกห้า เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมีค่าคงที่นะครับ หนึ่งส่วน สอง y บวกห้า คูณกับ x นะครับ เรามองว่าตรงนี้เป็นค่าคงที่เพราะเรา diff เทียบ x เพราะฉะนั้นพอ diff ก็เลยเหลือแค่หนึ่งส่วน สอง y บวกห้านะครับ เพราะฉะนั้น diff เทียบ x ได้เท่านี้ เสร็จเราก็โจทย์บอกว่าให้แทนค่า x เป็นหนึ่งแทน y เป็นสองนะครับ ก็แทนไปได้หนึ่งส่วนเก้าอ่ะทีนี้ต่อไปนะครับ มาดู diff เทียบ y บ้างนะครับ ทำไมถึงได้เท่านี้นะครับ สังเกตวิธีการเขียนนะครับ สมมุติตัวอย่างอื่นอีกแล้ว สมมุตินะครับว่าเรามี สอง ส่วนด้วย สี่ วาย บวก หนึ่ง สมมุตินะครับ แล้วเสร็จแล้วให้ดิฟเทียบ y อย่างเงี้ยทำยังไง บางคนก็บอกว่าใช้สูตรดิฟผลหารก็ได้นะครับ อันนั้นไม่ผิด แต่จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ที่ง่ายกว่าก็คือว่าให้เขียนให้อยู่ในรูปของ สอง คูณด้วย สี่ วาย บวก หนึ่ง ทั้งหมดกำลังลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราดิฟนะครับ อันนี้เข้าไปเนี่ย สอง มันคูณอยู่ก็แค่เอา สอง รอไว้ แล้วเราก็ดิฟตรงนี้ ดิฟอะไรสักอย่างกำลังลบหนึ่ง ก็ได้ลบหนึ่ง คูณด้วยสิ่งเดิม ยกกำลังลบสองนะครับ กำลังมันจะลบไปหนึ่ง เพราะฉะนั้นจากลบหนึ่งก็กลายเป็นลบสอง เสร็จเราต้องดิฟไส้ในซึ่งได้สี่นะครับ เพราะฉะนั้นพอเขียนออกมาเนี่ย ก็จะได้เป็นลบแปดส่วนด้วย สี่ วาย บวก หนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้คล้ายๆกัน เราต้องการหาอนุพันธ์เทียบ y นะครับ อนุพันธ์ย่อยเทียบ y ของ x ส่วน สอง วาย บวก ห้า แต่เราเขียนเป็น x คูณ สอง วาย บวก ห้า กำลังลบหนึ่งนะครับ ทีนี้การดิฟเทียบ y x ก็เหมือนเป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นพอดิฟเนี่ย ก็ดึงเหมือนดึง x ออกมาได้นะครับ แล้วคูณกับอนุพันธ์ของที่เหลือนะครับ ก็คือ สอง วาย บวก ห้า กำลังลบหนึ่ง ซึ่งใช้สูตรยกกำลังนะครับ สูตรกำลังก็จะได้เป็น x คูณกับลบหนึ่ง สอง วาย บวก ห้า กำลังลบสอง เสร็จเราต้องดิฟไส้ในนะครับ ก็คือได้สอง แล้วอันนี้จัดรูปใหม่ก็เลยได้ลบ สอง เอ็กซ์ ส่วนด้วย สอง วาย บวก ห้า กำลังสองนะครับ เป็นที่มาของคำตอบตรงนี้นะครับ ได้ สอง เอ็กซ์ ส่วนด้วย สอง วาย บวก ห้า กำลังสอง เสร็จแล้วโจทย์บอกว่าให้หาที่จุด x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นดิฟเสร็จเราค่อยแทนค่านะครับ แทนค่า x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่ง ก็เลยได้คำตอบมาเป็นลบสองส่วนสี่เก้านะครับ